สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหิวข้าวชาแนลคือเก่าครับผม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินมาแซ่บครับผม ตำบักหุ่งครับผม ตำบักหุ่งเหิ่มครับผม ใส่บักกอกหอมๆ ใส่น้ำปลาร้านัวๆ นะครับเนาะ แล้วก็มีไอ้ต้มไก่บ้านครับ ต้มน้ำปลาหอมๆ ครับ นุ่มๆ หน่อย ผัก มีผักสลัดครับผม แล้วก็ผักบุ้งครับผม เก็บมาใหม่ๆ เลยครับผมเนี่ย บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าครับพี่น้อง น้ำไหลคลองชลประทานนาครับผม บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับผม มาแซ่บๆ นำกันครับผม เว้าหลายเนาะครับพี่น้องเนาะ เว้าหลายอย่าห่าง หิวแล้วครับผม หิวข้าวแล้ว <laughs> มาแซ่บๆ หาข้าวหาน้ำมากินนำกันเด้อครับผม หรือว่าพี่น้องชาวเหนือก็หาข้าวหาน้ำมากินลำๆ ด้วยกันนะครับเด้อ ตำบักกล้วยเตียด แล้วก็ไก่นะ ไก่บ้านต้มน้ำปลาเนาะครับพี่น้องเนาะ มาลำๆ ด้วยกันครับผม หิวแล้วพี่น้องเอ้ย ดู ตำบักหุ่งเหิ่มใส่บักกอกแซ่บๆ ครับผม มา เสียงนกเขาขันครับผม โอ้ ได้บรรยากาศขนาด บ่ได้กินโดนนะครับ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเหลือง ตำบักหุ่งเหิ่ม โอ้ ไก่บ้านต้มน้ำปลาหอมขนาดครับผม นุ่ม โอ้ มีขนมเส้นมานำครับผม <laughs> หน่อยหนึ่ง ของใดมีดูกมีก้างก็อย่าไปกินเร็วเด้อครับพี่น้อง ค่อยๆ กินครับผม อันตรายครับน้อง หนังไก่ โอ้ ฉีกออกมาเนื้อเปื่อยขนาดครับผม หมด นกเขาครับผม โอ้ แซ่บครับผม บ่ได้กินโดน ตำหมากฮุ่งเหิ่ม <laughs> เมนูบ่มีน้ำพี่น้อง <laughs> บ่ได้กินน้ำ หนังไก่ หัวมัน ค้อนไว้นี่ก่อน เนื้อติดกระดูกแซ่บครับผม ไก่ต้มน้ำปลาแซ่บครับผม หอม เป็นไก่บ้าน เนื้อนุ่มหอม ขนมจีน นกเขาตัวนี้ขันม่วนขนาดครับผม เส้นเหนียวดี นุ่มดีขนาดครับผม ขนมจีน มื้อนี้ผู้ดีหน่อยครับผม ช้อนกับส้อมมา <laughs> นี่ยังครับ แม่บ้านจัดให้ครับผม โอ้ แซ่บคักครับพี่น้อง ตำหมากฮุ่งเหิ่มเผ็ดๆ กับไก่ต้มน้ำปลา บ่เบิดครับ เหลือหน่อยหนึ่ง <laughs> อิ่มก่อนครับพี่น้อง กับผักกรอบๆ นะครับเนาะ โอ้ สุดยอด สุดเท่านั้นครับผม โอ้ อิ่มแล้วครับบัดนี้ กินน้ำเรียบร้อย <laughs> จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องไว้แหน่เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ฝากกดซับสไครบ์ครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหิวข้าวชาแนลทำคลิปต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามผมหรือชม แวะมาเยี่ยมมาชมคลิปเนาะครับ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญสุขผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ให้ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ